มาออกแล้ว ขณะนี้ปริเอเป็นตัวนำ โชควิเศษที่สองน้องพันเงินที่สามที่ป้ายสี่ ปริเอยังคงเป็นตัวนำน้องพันเงินที่สองโชควิเศษที่สาม ที่ป้ายสาม ปริเอยังคงเป็นตัวนำน้องพันเงินที่สองโชควิเศษที่สาม ที่โค้งปลาย10ออกทางตรง โชควิเศษเป็นตัว ปริเอที่สองน้องพันเงินที่สาม
โชควิเศษเป็นตัวนำ
ที่ป้ายเก้าโชควิเศษเป็นตัวนำ น้องพันเงินที่สอง อากาเนะที่สามขณะนี้ อากาเนะผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำพรีมาดอนนาที่สองโชควิเศษที่สาม
25314